ที่มาคืองานนี้มันไม่ได้เริ่มจากอาจารย์นะ เป็นงานวิจัยที่ ได้ได้เริ่มจาก adjunct lecturer คือเป็นอาจารย์ที่เคยอยู่ที่คณะนี้มาจากต่างประเทศ แล้วเขาก็มีความสนใจแล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านด้าน mental health counseling เป็นงานโปรเจกต์ที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าอาจารย์เองก็ชอบ อาจารย์เองเป็น sociologist ใช่ไหมสายสังคมศาสตร์ เราก็ชอบดูว่าเออมีเราชอบศึกษากลุ่มเอ่อ professional อยู่ต่างๆ วิชาใช่ไหมแล้วหมอดูก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ความจริงหมอดูเนี่ยก็หลายคนก็ชอบดูหมอถูกไหมอาจารย์เองก็เคยดูหมอนะ แล้วมันก็มีหลายศาสตร์มากเลยในการดูไพ่ดู ดูลายมือหรือดูโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ เราก็ไม่เคยรู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมี สมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทยถูกไหมเราก็เลยได้เข้าไปเจอกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเขาได้ก่อตั้งมาโฮ้ยเจ็ดสิบปีแล้วมั้งนานมากเลย แล้วก็ก็ไม่รู้ว่ามีหมอดูเยอะขนาดนั้นในประเทศไทย คนที่ได้มารับบริการเนี่ย clients ของหมอดูเนี่ยเขาก็มีปัญหาแต่ละปัญหาสุขภาพ ครอบครัว การเรียนการงานอะไรก็การเงินมันก็เหมือนปัญหาก็เหมือนเหมือนกันถูกไหมเขาก็จะมาหาหมอดูหมอดูก็จะมีเขาก็จะมีเอ่อ experience สะสมขึ้นมาว่าจะได้พูดคุยกับคนยังไง คนที่วิตกกังวลก็มาหาเขาเยอะมาก ไม่มีใครคุยด้วย เขาก็จะ เหมือนกับเป็น counselor นะ แต่ว่าในฐานะที่เป็นหมอดูถูกไหมแต่แต่โปรเจกต์อันเนี้ยก็คือเราก็เลยไปไป ไปคุยกับทางด้านกรมสุขภาพจิตของประเทศไทยว่าเออมี training ให้หมอดูไหมคือมาต่อยอดกันได้ไหม เอ่อทั้งสองคือทั้งสองอาชีพเนี่ย มันก็ทำเหมือนเหมือนกันอะคือมามาช่วย เอ่อคุยกับคนที่มีปัญหาใช่ไหมคนก็มาบรรยายปัญหาขอปรึกษา มีที่ปรึกษาแล้วก็มาดูซิว่า มาทำงานกันได้ไหมคือหมอดูเนี่ยสามารถมี skill อะไรเพิ่มได้ไหมจากคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ถูกไหมก็เลยได้มาทำ training แบบสองวันติดกันเลย แล้วก็เออ แล้วอาจารย์เองก็เข้า training ด้วย มี training เกี่ยวกับการนั่งสมาธิ การเอ่อ awareness คือรู้รู้ตัวเอง คือมันมันมีการฝึกอบรมที่ดีมากๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่กับผู้ผู้รับบริการ เพราะผู้รับบริการก็ได้วิชาที่ถ่ายทอดจากหมอดู ซึ่งมาจาก training ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากๆเลย แล้วก็ มันก็ช่วยให้หมอดูรู้สึกว่าเออเขาคือหมอดูที่จบเวิร์กช็อปของเราแรกๆเนี่ยเขาก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเป็น advance แบบว่ามีอะไรที่มันเรียนได้ลึกกว่านี้ได้ไหมเพราะว่ามันเขาเห็นว่ามันเป็นการที่ช่วยเขาพัฒนาตัวเองได้ในการในใน profession ของเขาที่เป็นหมอดูนะ ซึ่งผู้ได้รับบริการเราก็มีการสัมภาษณ์เชิงลึกถูกไหมเขาก็ ชอบมากๆเลยว่าเออเขามีการเครียดอย่างนี้เนี่ย <coughs> ทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นงานวิจัยที่ เอ่อ เอ่อ มีประโยชน์จริงๆกับผู้ที่เป็นพวกพยากรณ์นะแล้วก็ผู้รับบริการ แล้วก็คนที่เป็นคนฝึกอบรมหมอดูก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยกับว่าวิชาของหมอดูเนี่ยหมอดูแต่ละคนทำไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนเขาจะทำลายมือดูลายมือดูไพ่เขาก็จะมาเรียนรู้ว่าโอ้โหมันเป็นศาสตร์จริงๆแล้วก็แบบ มันมันเป็นอะไรที่หมอหมอดูพวกนี้ก็มีประสบการณ์เยอะมากสิบปียี่สิบปีก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าไม่เหมือนกันเราก็ได้เห็นหมอดูว่าเออเขาเขาทำอะไรยังไงแล้วเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าเออตอนมีเวิร์กช็อปเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเคสที่แบบ เออซีเรียสที่สุดเนี่ยเขาเขาสามารถทำได้ยังไงหลังจากได้การฝึกอบรมแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่หมอดูเนี่ยอยากจะมีการเรียนรู้เพิ่ม งานวิจัยอย่างเงี้ยมันควรจะมี ก็ควรจะพัฒนาในด้านเนี่ยในด้านการพัฒนาสังคม mental health issues anxiety stress depression ทางด้านด้าน เทคโนโลยีมันก็จะมีแอปเหมือนกับ แอปที่เกี่ยวกับ counseling mental health counseling ก็อาจจะ ไปไปช่วยอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นเป็น knowledge ให้กับคนที่เขา กำลังทำ counseling เนี่ยขึ้นมาในพวกแอปต่างๆแอปที่เกี่ยวกับ counseling คือควรจะมี มีการ วิจัยหรือการศึกษามากกว่าในเด็กกลุ่มที่เป็นเด็ก วัยรุ่นแล้วก็ รุ่นที่ทำงานอยู่หรือว่ารุ่นแก่ชราคือน่าจะมีงานวิจัยที่เจาะจงเป็น generation ไปว่า millennials มีปัญหาทางด้านนี้ แตกต่างกับกับ กลุ่มนี้หรือเปล่ากลุ่มที่วัย สามสิบ สี่สิบเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้างคือเหมือนกับมันมันมามา compare ได้ ใช่ไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่า ความเครียดกังวล anxiety depression เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วกับทุกคนในสังคมถูกไหมคะแต่ว่ามันอาจจะมาจาก มุมปัญหามันอาจจะต่างกันหรือว่าปัญหาอาจจะเหมือนกันก็ได้ก็ควรจะมีเหมือนกับงานวิจัยที่มาเจาะจง ในกลุ่มเป็น generation อะ